เชิญรับประทานข้าวต้มกันนะครับ ตักเองเลยนะครับ และวันนี้นะครับก็ ทางคณะกรรมการชุมชนท่านประธานร้อยโท พิเนตรเนตรสว่างนะครับก็ขอกราบ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับในวันปีใหม่ในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความสุขกายสุขใจนะครับเบิกบานตลอดปีใหม่ 2558 นะครับ มีความสุข ทุกคนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ พวกเราชาวชุมชนหมู่บ้านมัฆวานรังสรรค์นะครับ ก็ได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมดีๆนะครับ ก็ทำความรู้จักกันไว้นะครับแต่ละคนแต่ละท่านเรา เกิดมา ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับต่างที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน แต่บั้นปลายชีวิตเราได้มาซื้อบ้านอยู่ด้วยกันนะบริเวณหมู่บ้านมัฆวานรังสรรค์ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความรักความสามัคคีต่อกันนะครับชุมชนก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับไปในทางที่ดี นะครับเรามีพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวและจิตใจของพวกเราทุกคนนะครับก็ ขอได้รับความขอบคุณนะครับที่เรามีประธานชุมชนแล้วก็คณะกรรมการชุมชนที่เข้มแข็งนะครับถ้าเกิดเราไม่มี พวกท่านเหล่านี้เป็นตัวของชุมชนของเรานะครับกิจกรรมดีๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ในสังคมนะสังคมของเราเราอยู่นะครับต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับรักใคร่กลมเกลียวนะครับสมานสามัคคีเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราก็จะช่วยกันนะครับ คนละเล็กละน้อยนะครับก็จะได้เห็นนะครับว่า คณะกรรมการชุมชนชุดนี้นะครับไปเยี่ยมเยียน ผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านเรือนของเราอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ไฟ ถนนหนทางเราก็จะเห็นว่ามีการพัฒนาการปรับปรุง บำรุงรักษาอยู่นะครับให้มีแสงสว่างนะครับก็เป็นสิ่งดีนะครับผมมองแล้วว่าตัวผมเองนะบ้านอยู่นี่แต่ชื่อยังไม่อยู่นะครับก็มาอาศัยบ้านของพวกท่าน นะครับมาอาศัยชุมชนของพวกท่านอยู่นะครับก็เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับคณะกรรมการชุมชนชุดนี้แล้วก็ชาวชุมชนมัฆวานรังสรรค์นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ อาด้วยนะครับ ที่ท่านก็มาบิณฑบาตโปรด ญาติโยมที่หมู่บ้านมัฆวานรังสรรค์นะครับท่านได้เอื้อเฟื้อเมตตา ต่อชาวชุมชนมัฆวานรังสรรค์มาโดยตลอดนะครับ แม้กระทั่งว่าหลวงตา ก็จะ อายุมากแล้วนะครับแต่บ้านเราก็ไกลจากวัดท่านก็ยังเดินทางมา บิณฑบาตอยู่เป็นเนืองๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทานข้าวต้มนะครับทางคณะกรรมการชุมชนได้จัดข้าวต้มไว้นะครับทานข้าวต้มกันก่อนนะครับแล้วค่อยไป นะครับ ก็ นี้นะครับก็ท่านรับไปแล้วนะครับพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าท่าน รับบิณฑบาตจากเราไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์นะครับหลายๆอย่างเป็นข้าวสารอาหารแห้ง นะครับแล้วแต่ว่า ท่านจะ นำไปใช้ ในกิจการใดนะครับ ข้าวต้มกาแฟทางนี้นะจ้า โอ้โหคนสวย สวัสดีจ้า ตามคุณยายให้ดีนะ เชิญนะครับ
ใส่นมเยอะ สายนมสายนมไม่ใส่นมเยอะๆเอากาแฟนี้ใช่ไหม หนูนี่ หนูไม่กินนมเยอะๆหนูกินแต่กาแฟดำ ทีนี้เขาส่งอร่อย